ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สมปองหนูทองนะครับ วันนี้จะมาพูดกันเรื่องถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ของเรานี่ก็หมายความว่าครูพ่อครูแม่เป็นครูแรกๆของเราเลยที่สอนเรากินสอนเราเดินสอนเราพูดอันนั้นก็จัดว่าเป็นครู ครูของพ่อครูแม่เราเนี่ยเป็นพระอรหันต์ของเรา ทีนี้วันวันที่ว่าอย่างสองสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยปีห้าแปดเนี่ยก็จะไหว้ที่สำนักแต่ปีนี้จะทำเล็กๆทำเป็นภายในเพราะอาจารย์ปุ่นท่านมีเมตตาท่านมาทำให้สามครั้งและท่านมาเป็นประธานให้สามครั้งอพอนี้ครั้งที่สี่นี่ฉันก็จะทำเองท่านก็ให้ทำเองเพราะว่าทำถูกครบกระบวนการหมดแล้วปีนี้ฉันเป็นคนทำเองทำเล็กๆทำที่ในบ้านทำบนบ้านนี่แหละ จะเรียทำบูชาครูครอบครูไหว้ครูก็วันนั้นครูพ่อครูแม่ถ้าบูชาได้บวชแล้วก็ก็กล่าวถึงอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ก็เป็นครูเหมือนกันไอ้อย่างครูพระรักจำ ครูสอนครูสั่งอะไรพวกนี้เป็นครูทั้งนั้น วันที่สองสิงหาที่เรามาเนี่ยก็มากราบรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ มาจนปัจจุบันเนี่ยเวลาจะครอบเศียรครอบอะไรก็ใช้เศียรพระฤาษีนะครอบเป็นการครอบครูไหว้ครู ก็สังเกตได้ทุกสถานทุกที่ที่ไหว้ครูนะก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อ่าก็คนที่ยังไม่เคยไหว้ครูบางครั้งก็จะกลัวบอกไม่ต้องไปกลัวหรอก อ่าบางครั้งที่ครอบเศียรนักของเขาขึ้นอะไรไปเนี่ยมันอยู่กับเจ้าตัวถ้าเจ้าตัวทำจิตใจให้เข้มแข็งไว้ให้มีสติก็มันก็จะไม่ไม่มีอาการเป็นแบบว่า ของขึ้นของอะไรแต่ว่าถ้าเกิดระจิตอ่อนเนี่ยเราคอยตามได้ยินเสียงปี่เสียงกลองได้ยินเสียงสวดมนต์เราคอยตามไปนั่นก็จะขึ้นมาเอาแต่สักหนุมานมันก็แสดงฤทธิเดชเอาสักเสือมันก็แสดงฤทธิเดชของมันว่ามันเป็นเสือสักสิงสาราสัตว์ก็จะแสดงเป็นอย่างนั้นไปแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยก็ได้แต่สั่นๆคือฮือฮาฮาหรือไม่ก็ของลุกของชันก็เท่านั้นเองแต่บางคนนี่เขาปล่อยอะไรปล่อยเต็มที่นะมีคุณอนันต์ก็มีโทษอาหารมหันต์ ทำอะไรแล้วแต่พิจารณาให้ดีเพราะเรามีครูเราต้องคิดไปในทางที่ถูกที่ควร แต่บางคนไม่ใช่อะเอ้าครั้งเดียวหน้าเนี่ยไอ้ครั้งเดียวนั่นน่ะแย่แย่เลยนะจ๊ะอย่าให้มีครั้งเดียวบางคนบอกไม่เป็นอะไรหน้าอันนั้นไม่เป็นอะไรหน้านั่นละมันก็จะทำให้เราเสียหายก็เพราะอย่างนั้นถ้ามันผิดศีลผิดกฎหมายก็อย่าไปทำมันเลย อาจจะถามว่าคนลงเลขเสกยันไปเนี่ย อ่าแล้วหนังจะเหนียวไหมอะไรไหมคือการลงเลขเสกยันหมายความว่าให้เรารู้ว่าเรามีครูถึงจะทำผิดกฎหมายอ่ะอย่าไปทำนะอ่ะครูบาอาจารย์ท่านมองเห็นท่านรู้เห็นเราก็อย่าไปทำในสิ่งที่ชั่วปัญหามันก็จะได้ไม่เกิด อ่าลงเลขเสกยันบางครั้งไปเจอเหตุเพศภัยอย่างเงี้ยก็อาจจะพ้นพิจารณาว่าอันไหนมันจะดีอันไหนไม่ดีก็อย่าไปประพฤติไอ้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะอันไหนดีก็ทำกันก็ไป คนที่ประพฤติอยู่ในศีลในธรรมไปอยู่ที่ไหนเหมือนของหอมนะอ่าของหอมใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะมันไม่เหม็นแต่เป็นคนที่ทำไม่ดีเหมือนของเหม็นมันไม่หอมใครๆก็ไม่อยากได้อ่าพิจารณาดูกันนะเถอะอ่าที่คนที่มีครูบาอาจารย์นะนะอ่าถ้าอย่างนั้นก็วันที่สองสิงหาไม่ติดภาระกิจที่เร่งด่วนเชิญนะจ๊ะที่สำนักสักยันต์อาจารย์ปองมามาครอบครูกันมารำลึกครูกันแต่มาที่สำนักฉันในตังไม่ต้องใช้เยอะหรอกมีมาร้อยเดียวก็ได้อาหารเขาก็มีเลี้ยงเอามามาดูกันก็จะดีนะจ๊ะอ่าดีจริงๆ